สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ผ้าไหมสุรินทร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเราจะพาพี่ๆมาชมเป็นไหมมัดหมี่หกตะกอย้อมสีธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะผืนแรกเลยนะคะ
สั่งไหมหนูต้องสั่งเน็ตขนม
ไหมมัดหมี่หกตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ พี่ๆขาย้อมสีธรรมชาตินะคะ ลายเล็กๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขาตัวท้องผ้าเป็นสีชมพูนะคะ ท้องผ้าเป็นสีชมพูย้อมจากครั่งนะคะ ต่อด้วยผืนที่สองนะคะ ตัวนี้ ไหมมัดหมี่8ตะกอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ พี่ๆขายกดอกเม็ดมะยมลายดาวกระจายนะคะผืนนี้ย้อมจากเปลือกประดู่ค่ะพี่ๆค่ะย้อมจากเปลือกประดู่นะคะ ลายดาวกระจายผ้าทอแน่นแบบนี้เลยนะคะ ต่อด้วยผืนที่3นะคะ ไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกพริกไทยนะคะ ตัวนี้ผืนนี้ลายดอกมะเขือนะคะพี่ๆค่ะย้อมจากเปลือกประดู่เช่นกันนะคะ เปลือกประดู่แล้วก็ทับด้วยโคลนนะคะพี่ๆค่ะเปลือกประดู่หมักโคลนนะคะ ต่อด้วยผืนนี้นะคะ ไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะผืนนี้สีม่วงนะคะพี่ๆค่ะย้อมจากดอกอัญชันนะคะ สีม่วงได้จากดอกอัญชันนะคะ ต่อด้วยผืนนี้ค่ะ ไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ เป็นลายสไลด์เชิงดอกมะเขือนะคะ ตัวนี้ย้อมจากเปลือกประดู่เช่นกันนะคะพี่ๆค่ะ ค่ะต่อด้วยผืนนี้นะคะ ไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะพี่ๆค่ะยกดอกลูกแก้วสวยๆแบบนี้สีชมพูนะคะ ย้อมจากคลั่งนะคะ แล้วก็สีเขียวที่เห็นนะคะ ย้อมจากใบขี้เหล็กนะคะ ผืนนี้ค่ะไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ ผืนนี้นะคะ ย้อมจากคลั่งเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะ ผ้าทุกผืนนะคะอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ ขนาดผ้า1x 2 เมตรนะคะ ผ้าแสกริมกันลุ่ยพร้อมส่งนะคะพี่ๆค่ะสามารถนุ่งสดได้หรือว่าจะไปตัดสำเร็จก็ได้นะคะผืนนี้ไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกพริกไทยนะคะ สีชมพูได้จากคลั่งค่ะ ลายดอกมะเขือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะผืนนี้ย้อมจากครามค่ะพี่ๆค่ะลายเชิง นาคน้อยนะคะนาคน้อยดอกมะเขือต้นสนสวยๆแบบนี้นะคะ ผ้าทุกผืนนะคะ เป็นผ้างานย้อมสีธรรมชาติ งานคัดเกรดนะคะ ผ้าเกรด A เลยนะคะพี่ๆค่ะทุกผืนสวยงามนะคะ เป็นผ้าทอเนื้อแน่นนะคะ ขนาด1x 2 เมตร พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0897947659 นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อชมคลิปถัดไปนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านสวัสดีค่ะ